โอ้ยพี่น้องบรรยากาศดีมากครับผม ก็ขอสวัสดีครับผม พี่น้องพามาเที่ยวครับ พามาเที่ยว นี่ครับ จะพาล่องเรือครับ จะไปกับพี่เล้งครับ ดูมาแล้วพี่น้อง วันนี้ผมจะลงเรือ <laughs> มีเสียวครับ มีเสียวครับ ดูเรือก่อน <laughs> เออ เอาเรือไม้เรือไม้พี่น้อง เดี๋ยวพาลงไปในน้ำนี่แหละครับ ไปทำอะไรกัน เดี๋ยวรอติดตามครับ พี่เล้งครับพี่เล้ง นะพี่น้องพาลงเรือแล้วครับ ดูครับ เอ้ยไอ้ตายทโรบินเอ้ยพี่น้อง ดูครับ นี่ วันนี้ โอ้โหมีที่นั่งดีมากครับ นี่ฝั่งนี้ดีกว่า
cái này đây một đi
อ๋อตรงนี้ล่ะ นี่ เดี๋ยวนี้ไว้นั่งพิงครับไปนั่งพิง อ่าฮะพี่น้องอันนี้เป็นเรือไม้อันนี้เธอไปดาวหมวยดาว
เดิมเดิมคลอง
ต้นคลองสาซิมจะได้
ตั้งแถวเดิมหมดเดิมคลอง
ต้นคลองพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดไม่ออก
กุ้งกุ้งเนาะ เพราะมันจะทนน้ำ
ใบ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเรียกอะไรครับ
แต่ปีหน้าได้ทำลำใหม่แน่เลย
นี่ครับ ดูยางครับ เจือจองบัดเจือจอง
เจ็ดจงอยู่อยู่ตรองได้ตรงเลย
เจือจองครับยางเออเครื่องยางอะไร
อันนี้น่าจะได้น่าจะได้วิทน้ำด้วยดูดน้ำด้วยนะ
ฮะ เอาพี่น้องสายวิทย์สายวิทย์
สายวิทย์
อ๋อ
พาไปจนภัยวันนี้
ดูครับ ขึ้นยังไม่ทันไรเลยครับได้วิทย์แล้วครับ โอ้โหพี่น้อง <laughs> มันซึมหรือมันออก <laughs> ดูครับน้ำไหล เออ อ้าว วันนี้ได้ลุ้นกันแน่นอนพี่น้องนะครับไปลุ้นตรงไหนเดี๋ยวไปกันครับไปกัน
เอาปลาไป
อ่าพี่น้องพี่เล้งบอกถ้ายังไงพี่เล้งจะกระโดดเองครับ <laughs> เออก็อยู่ได้นี่ <laughs> เออถ้ามันจมมาเนี่ยเคยอยู่ได้นี่กระโดดคือกันฮะฮะโอ้พี่น้องถึง ถึงเสาหลักแล้วครับถึงเสาหลักแล้ว
นี่
เสาหลักที่ปักไว้ ป๊อดอุ้ยช่วงนี้ฝนตกครับพี่น้อง
ดูดูดู
โอ้โหโอ้ว้าวเริ่มติดเลยครับเริ่มปั๊บติดเลย ป๊อด
ไม่ใช่ยอมแมวนะเรื่องจริงเลย
ป๊อดดูครับ อันนี้มากู้กันช่วงสายๆนะครับเพราะตอนเช้าฝนมันตก โอ้ลืมไปพี่น้องลืมหน้าที่ โอ้ ลืมหน้าที่หลักครับสายวิทย์ ผมเรียนมานะครับสายวิทย์ <laughs> โอ้โหพี่น้องดูอ๋อดูปลาดูติดรุงตุงตังอยู่เลย
ขอสร้อยขอสร้อย
ขาวสร้อยตัวใหญ่ครับ
เพราะถ้าเอาขึ้นข้างบนแล้วมันกดยาก
อันนี้กี่เส้นนี่
อันนี้สี่เซนครึ่ง
สี่เส้นครึ่งครับ
ทำเองเหมือนกัน
ทำเองอีกยา โอ้โหดู <laughs> ปลาเวียนหัวมาแล้วครับฟิวฟิวฟิว เออ นะพี่น้องวันนี้อยู่ท่ามกลางบรรยากาศกลางน้ำ ตัวใหญ่มากโอ้ว่ายน้ำบ้างเลยมันจะไม่ตาย ให้มันวิ่งอยู่ในน้ำ จะเลี้ยงปลาในเรือครับ
โอ้พันอย่างมากเลย หลายรอบ
นี่ครับก็เป็นเทคนิคนะครับไหนจะปลดไหนจะ
นั่นนั่นนั่น นู่นนู่น
ต้องโอ้ตรงไหนเมื่อกี้ดังคู่ โอ้พี่น้องดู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 ข้างหลังแกดู ป๊าด เอาเอา
โอ้
น่าจะมีตัวใหญ่ติดบ้างเนาะให้ลุ้นบอก
ตัวใหญ่
เผื่อฟลุกพี่น้องใครจะไปรู้ว่าไปไปไปเจอตัวใหญ่ขึ้นมาเนี่ย
ตอนดนก็โห่สองปีก่อนก็ห้าไอ้สี่เซนครึ่งนี่แหละ
บาสเคยโดนโกโห้ด้วยครับ
เอาแหสองผืนไป ไปเอา
นี่นะครับปั๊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 บ
ว่าถ้าเอาไปข้างบนมันยาก นี่
เออ
นู่นนู่น
เออ
นู่น
โอ้โห พี่น้องมีตัวใหญ่ๆเลยครับอ๋อ
ขาวสร้อย
ขาวสร้อยนะครับ อืม
ใส่จะปิ้งเนาะ
ดูครับห้าหกตัวแล้วครับนี่ตัวใหญ่ๆครับ โอ้ดูผมมองไปเห็นเลยดูหลายตัวอีกดู ป้าดูดู พี่น้องดู <laughs> เออ ตัวใหญ่ๆเลยครับ
นึกว่าจะเสียเที่ยว
นี่ครับบอกพี่เลี้ยงแต่ว่าในฝนตกบอกเลยเด้อครับ
<laughs>
นี่ฝนตกจริงแล้วมาปลาเข้าจริงๆครับ
แต่สามเซนครึ่งไม่ได้พาไปมันอยู่ลึก อันนั้นปลาเขียง
นี่เอาเอาแค่สี่เซนผมเอาแค่บรรยากาศป๊าด ป๊าดพี่น้อง
ไหลปลา
นี่ครับเทคนิคในการใช้ไม้ เหมือนเพเลยครับดันไปปึ๊บปึ๊บ นี่ ไม่วิ่งล่ะ
มองนะ
เออ
บาน่าจะหกสิบเมตร เปิดกันเอง
ประมาณหกประมาณหกสิบเมตรครับ โอ้โหดู
ใช้แค่ปีเดียวเองมอง
ทำเองครับใช้ปีเดียว
ต้องการเป็นสี่ห้าสิบไอ้พื้นมั้ง
เฮ้ย
นู่น
เฮ้ยแต่น้องก็ติดอีกครับเฮ้ยพี่น้อง เอาไปกันเรื่อยๆครับ
อยากปลดปลาไหมชริยา
ฮะ
อยากปลดปลาไหม
ตกปลา
อยากปลดไหม
โอ้ไม่ปลดเลย
<laughs>
ถ่ายสนุกกว่าเฮ้ยโอ้ปลาบูครับ
โอ้โห
ปลาบู
ผมไม่กินได้หรอพี่อาย
ฮะ
ผมไม่กิน
เอาไม่กินก็ปล่อย
เออ
อะไรอะไร
ปลาดุกปลาดุก
มันบังมันบังปั๊บปั๊บเดี๋ยวดูปลาปลาไอ้ยะไอ้ยะ ปลา ปลาดุกครับ
อืมดูทางโน้นอีก
บึ้ ครับเมื่อกี้หนักๆครับทางนู้นเป็นพุ่มเป็นพวง อันนี้ไม่ใช่ปลาดุกนานะครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ตามนา <laughs> โนลืม ลืมเร่งดันกลุ่มมาได้พอ
เอ๊ะติดติดติด
อ๋อ มันเดี๋ยวมันเจอน้ำมันก็โดดออก
ไอปลาพวกนี้มันไม่โดดเท่าเท่าหัวแข็งนั่นโดด
พี่น้อง ดูครับ พันเงี้ยง โอ้โอ้ ดูชนผมอย่างแรง นะครับการเลี้ยง ปลาดุกในเรือนะครับ โนครุนี่ทำไมไม่ยอมมา อันนี้มันนี่มันนี่
ยกเองเนาะ
เสร็จตักไปโดนปลาไปด้วยเทไปคืนอีก
กดเอาแต่ปลาเนาะ ปลา
ปลาครับมาในปลาเก็บเรือเก็บเรือเร่เร่โอ้ โอ้โห โอ้โห
เอาแต่ปลาก่อนเนาะ
เอาแต่ปลาก่อน เอานึกสิเลย
วงสาย
ไปเร็วแล้วครับพอได้แต่ปลานี่ไปเร็วเลยวิววิววิวเลย
ไม่ใช่มองเส้นด้วย
นะไม่ใช่มองเส้น มองทำเอง
มองซื้อขาดแล้ว
โอ้โหลองดูตรงนั้นอ่าเออ อุ้ยได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงปุ๊บไปไปตัวใหญ่แน่นอน ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้ได้ยินแต่เสียงเสียงดังมากเลยนะ ยังครับยังไม่เห็นตัวครับปลาอะไรครับปั๊บปั๊บปั๊บ ไม่เห็นยังไม่เห็น อยู่ไม่อยู่ไม่รู้ อ๋อลุ้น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  เสียงดังมากเมื่อกี้ โอ้ อ๋ออ๋อมันหลายตัว
หลายตัวหลายตัว
หลายตัวพี่น้องนึกว่าตัวใหญ่ ปลาดู อีย อีย อืม มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ
ไปไทยไม่เห็นมีเลย ฝนตกทั้งคืนนะเมื่อวานนะ
โอ้ นี่ครับฝนตกได้ปลากินเลยครับ โอ้ ดูโอ้ดู <laughs> โอ้โอ้โห ซุ่มยุ่ม ป่านไหนก็ซุ่มยุ่มใส่มองก็ซุ่มยุ่มครับ
ใส่หม้อมันได้กว่าวันไทยอีกแต่ไม่อยากอยู่ใส่
<laughs> มันไม่มีเพื่อนแล้ว <laughs> เออวันนี้มันมีเพื่อนเซลซะบรรยากาศมันมันคนละอย่าง แต่ปลาเหมือนกันครับ เป้าหมายเหมือนกันแต่บรรยากาศไม่เหมือนกัน ก็เหมือนตั้งเลยตั้งเหมือนกันแต่ซื้อของไม่เหมือนกันเอออันเดียวกันเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปากกระมังครับ
เขาสร้อยเลย
ปึ๊บพี่น้อง พายไปคุยไปแกะปลาไปโอ้
โอ้ โห
โอ้เป็นพุ่มเป็นพวงไปเลยครับดู อ๋อดูโอ้ดูมองดูขาวขาวโจ้เลยเต็มแหเลยเอ้ยแต่มองเลย <laughs> อยู่แต่กับแหเป็นแต่แหแล้วครับถ่ายมองให้เป็นแหดู
เออนู่นน่ะ
ดูดู
อู้
โอ้ เดี๋ยวพี่เล็งตรงนั้นพี่เล็งยกแล้วยืนเนอะให้มองเห็นให้มองเห็นก่อนว้า มันเป็นพวงยาวไปเลยครับ
เดี๋ยวพี่ทูลมาหาผมเด้อเห็นปลาเนี่ยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้พี่น้องดูครับ อันนี้ติดเยอะเลยครับเป็นแถวเป็นแนวขาวจั่วไปเลย
เดี๋ยวให้ดูนิดนึงอู้
ดู
ชัดเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
นู่น
โอ้ เราเราหลากคูดไหม
บัด
เออไกลแล้วเกินครึ่งแล้ว เกินครึ่งทางแล้วครับ
นี่ก็ตะมักบ้า
บาทพอเลย เฮ้ย
เส้นมันอยู่ลึกน้ำสามเมตรกว่า เดี๋ยวสายจิกพองสายจิกพอง
อ๋อลืมลืมพี่น้องลืมลืมอาชีพหลัก เดี๋ยวเลยจมก่อน อืม วิทปลาครับ จับปลาในเรือ เออ เออพี่น้องวิทน้ำน้ำกัน นี่
วันเคยตอนปลึกเลยมา วันอ้อยเจนายานี่นะ เดียวนะ
อ๋อ
สมโนเจนะฮะโมเจฮะ เนี่ยไตรลุยเจ
เรียนมาตุ่มเลย
โมโยเลยโมโยน้องได้เลย
เปิด ถ้ามีโอกาสพี่น้องก็แวะมาถ่าย พี่เล้งบอกว่า เหยี่ยวมันจะมากินปลากับมือเลย
นี่แหละจะวางนี่แหละ
ปุ๊บมันมาจึ๊บเลยนะ
มันจะมาบางทีมาชนเราข้างหลังเลย
บัว
มาปุ๊บเลย
จะมาได้กินประจำมันเลยรู้ครับ
นุ่ยนะคอยอตมาทูใหญ่โมเลย
อ๋อผิวปากเขามาครับช่วงเช้าๆได้
มาเข้ามา นี่นั่นนะดูดู เอ้า ให้ดูหน่อย
ป๊าดพี่น้องดู
อืม
เออ
อืม
สุมยุ่มสุมยุ่ม
ยุ่มสูงยุ่ม
ยุ่มจริงๆครับ
ไม่ถามว่าใส่กี่พื้นนี่
ไม่หรอกไม่ถามหรอกเรือพาไปไกลเยอะ เอาพื้นเดียวพอ <laughs> เดี๋ยวเรือจมก่อน
เพราะว่าถ้าลงน้ำไม่ถามหาจระเข้กว่านะ
ฮะ
ถ้าลงน้ำไม่ถามหาจระเข้
ทำไม
คำพังเพยของคนเก่ง
ให้ถามหา
ไม่ถามหา
ไม่ถามหา
ไปป่าอย่าถามหาเสือ
โน่
ลงเรืออย่าถามหาจระเข้
มา จะถามหานะพี่น้องจำไว้นะครับ
ถามหาอย่างไงคนวิววิว
<laughs> โอ้ยยาเอ้ยยา เฮ้ยเราเป็นปุ่มเป็นพวงไปเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆครับ
ปีก ได้ปลากระโห้
จะมีปลากระโห้มาพัน เหมาะมาก อีถ้าพันนี้ใช้ดึงมองไปอยู่รวมกันหมดแล้ว กระโห้ตัวใหญ่ๆ
ได้กระโห้ใหญ่กว่าสองตัวแล้วเฉพาะโห้ใหญ่
ไกลแล้ว ประมาณโล
ตัวหนึ่งยี่สิบตัวหนึ่งประมาณสิบสาม
โอ้มี
นี่ถูกมองแค่นี้แหละ
โอ้เคยโดน
กว่าจะเอาขึ้นได้อู้เป็นชั่วโมง
เคยได้เคยโดนกระโห้ด้วยครับ ใส่ยี่สิบกว่า
มองใหญ่มันไม่ถูกนะนั่นนั่นนั่น
เอาพี่น้องใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้ว อืม
ไม่ไปต่อเอาแค่นี้แล้วเนาะ
เอาแค่นี้แหละ
<laughs>
ดูแค่สี่เซนพอครับแต่ว่ามีสามเซนด้วยแต่อยู่ลึก
สามเซนปลาเขียง
ผักขยงจะติดเยอะไหม
โอ้ไม่ต้องพูดถึง
เราแวะไปดูแป๊บหนึ่งได้ไหม
โอ้ไปไม่ได้ให้มันลึก
อ๋อมันลึก
ไม่พาไปหรอก
ว่ะอันตรายพี่น้อง เรือเราค่อนข้างจะ
เรือคนเดียวดิไม่ใช่สองคนดิเนี่ย
มี เรือมันค่อนข้างจะมีช่องช่องน้ำเข้าเยอะด้วย
ขาดดูดู ดู
<laughs> โอ้อ๋อนึกว่าหมดตรงนี้ยังเหลืออีกเลย
อ๋อมองมันไม่หมดหรอกมองมันเจ็ดพื้นเนี่ยนะ
อ๋อต่อกันไปเรื่อยๆ
แต่ นั่นแหละแต่จะดูแค่แค่นี้เลย
เอาแค่สี่เซนพอแล้ว มาหากับข้าวพี่น้อง หากับข้าวครับเราติดตามนะครับ จะมีกับข้าวอะไรเด็ดๆ
แค่นี้เนาะ
แค่นี้แหละ
เดี๋ยวจะยกให้ดูอีกมันจะมีจุดอีกไหม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแค่นี้เนาะ
แค่นี้แหละ
เอาเดี๋ยวยกดูนี่มีไหม
โอ้โอ้โอ้หาพอพอไม่ได้แล้วอีกนิดนึงไป
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไทยตัวนึง เดี๋ยวเอาไทย
<laughs> โอ้เอาอีไทย น้องไปอีไทยตัวใหญ่
เอาไทย ตัวผู้ตัวผู้
อ่าดูยังไงตัวผู้
นะ น้ำมาชิจิสีขาวมันออกไง
อ๋อ เอาตัวผู้นะครับ
ตัวผู้ เดี๋ยวมองซื้อขาดเลยดิ อันนี้ก็ไทย
อันนี้ยกไปเจอไปก็ไม่ได้กลับสักทีหรอกพี่น้องดูครับเอาเอาโอ้
โอ้ยดูอ่ะพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายก่อนถ่ายก่อนโอ้โอ้
เออเออเออ
โอ้
โอ้นู่นปากแหยงปากแหยง
ว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูปากแหยงกันตัวดิ
ว้าพี่น้อง
เดี๋ยวเอาถึงปากแหยงเนาะ
เอาไปถึงปลากระเยงปะ บอกแล้วถ่ายยกกับมันไม่ได้อย่างนี้แหละไม่ว่ามาเดี๋ยวไม่ว่าลงโบกอ่ะ เดี๋ยวพอแค่นี้แค่นี้ไม่ได้ยกถ้าเจอปลาปุ๊บเอาแล้วไปเรื่อยๆแล้ว ดูครับไป สุมยุง
ฝากขออนุญาตไปกินสองตัว
โอ้สงสัยจะอิ่มครับสองตัว <laughs> ต้ม
มาแล้วต้องมา
ต้มมาใส่น้ำสักหม้อใหญ่ๆ โอ้พี่น้องดูกินยังไงหมดนี่เยอะแยะปลาตัวใหญ่ด้วย อืม ไปกินดูปลาทางนี้อร่อยไหม ปลาทางผมกินจนชินแล้วกินปลาทางอื่นมั้งรสชาติจะเหมือนกัน อุ้ยโอ้ยนู่
กินตกน้ำก็ไปหาเห็ด
เออเนี่ยโอเคอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็หาเห็ดหาปลาเดี๋ยวก็ไปหว่านแหกับเขาวะ ไม่อยากไปก็เข้าป่าหาเห็ด
อืมเข้าป่าหาเห็ด
ลงมอง ลงมองเบื่อหาเห็ดเบื่อก็ไปหว่านแหกับเขาโอ้ <laughs> ชีวิตอะไรมากมายครับ ไม่ได้ไปไหนก็ดูเลยครับนี่สวนนี่ สวนอยู่ข้างนี่เต็มเลยครับ
กำลังทำเป็นที่ท่องเที่ยว
นี่จะทำที่ท่องเที่ยวอีกโอ้
เราก็ต้องดูสังคมด้วย
ปาดพี่น้องจะบอกว่า จะถึงปลากด
ปากแหง
โอ้ยปลาขยง
นี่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 
เอ้ยอย่ายกอีกอย่ายกอีกเดี๋ยวเจออีก โอ้เห็นแล้ว ข้างหลังนี่ขาวๆหลายตัวเลย หลายตัวเลยเออ
นี่
ลองยกดูอีกนิด เดี๋ยวยกดูอีกนิดนึงมันเหมือนจะหนักๆมันเหมือนจะหนักๆเออ
นี่
เอาเอา
ออกกดตายแล้วตายแล้ว
เอาตัวนี้ตายเอาออกก่อน
พอแล้วพอแล้ว
ฮะ เว้ยทางนู้นยายเอาอีกตัวนึง
พอแล้วพอแล้ว
เออพี่น้อง
เราแข็ง
เออ
เอ๊ะ
เออเหมือนดึงแรงอ่ะเหมือนดึงแรงอ่ะ
โอ้ดึงเลยนี่แหละโดนเลยโดนเยอะเลย
เออไปดูไอ้โดนเยอะนิดนึงไหม
นั่นน่ะคันเลย
อ่าเดี๋ยวผมวิทย์เดี๋ยวผมตั้งใจวิทย์แล้ว
นั่นน่ะเห็นไหม
อ๋อไหนไหนไหน
นู่นน่ะ
ผมมองไม่เห็น
นู่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
นู่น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 
โอ้
นู่นนู่นนู่น
ปลากระมัง ปลานี่ปลา
มายกดูเฉยๆนู่นน่ะ
ยกดูเฉยๆโอ้โอ้ดู
นู่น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  นู่นนู่นนู่น
โอ้หอกไปโอ้ โอ้โอ้ดูตัวใหญ่ตัวใหญ่ว่ะนี่เอาไว้ถึงนี่แหละกลับมาคืน
เอา เอาพอแล้วพอแล้วแค่นี้แหละ
โอ้เอาไปเราพอก่อนครับไปทำกับข้าวกินก่อนเออ
เดี๋ยวส่ง นู่นไปใส่ถึงฝั่งนู่นน่ะ สองผืนนู่น
ปลาครับเอ้ยพี่น้องนี่ เอาเดี๋ยวขึ้นฝั่งกันแล้วครับอันนี้มาหากับข้าวครับ เดี๋ยวค่อยมากู้ใหม่ครับ อืมนี่พี่น้องกลับขึ้นฝั่งโดยสวัสดิภาพครับ นี่ครับไปเกือบครึ่งข้องแล้ว
ปวดใจคม
เสียงฝนมาครับ ทู่มา เนี่ยพี่น้องดูครับเทออกมาครึ่งหม้อใหญ่อะ เหลือแค่เหลือแค่ปลาดุกครับ ครึ่งหนึ่งอะ